การเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธี
เลี้ยงน้องไหม
ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน
ฮะ จี๊ดเลี้ยงน้องไหม
ณพระอารามหลวงที่สำคัญทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด
อ่ะ โดนเจ็บตาครับ รู้ทำไมใส่ยาสองยาสามยาก็ไม่หายนี่
ทรงอบรมจิตอาสาแก่วัดและชุมชน
นี่ยาตัวนี้นะน้องกะเพราก็เคยใช้ตอนที่ว่าน้องกะเพราเจ็บตาค่ะ
ทรงเป็นต้นแบบให้ประชาชน
หมอก็เคยให้น้องกะเพรา
ในการทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
เริ่มแรกก็ใช้เทราไมซินว่ามันเป็นโอ้ย
อันเป็น ที่ทรงได้รับการปลูกฝังตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์
มันมีฤทธิ์ที่อ่อนนะสำหรับลูกแมวอ่ะ อ๋อไม่ดีขึ้น ได้ยาตัวนี้มาพอดีเลย
พระจริยวัตรอันงดงามที่ปรากฏชัดในคุณกตัญญูทรงมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนา
ก็ไม่ดีขึ้น เอ้ ย คือ ชุดนี้เจ็บตาทั้งชุดนะคะแต่ว่า
เมื่อทรงได้โอกาสจะเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลและทรงสนทนาธรรม
เอ่อตัวอื่นนั้น แม่ใส่ยาก็หายแล้วนะไม่มีใครเขาเป็น
กับพระเถระชั้นผู้ใหญ่อยู่เสมอ ทรงโปรดการสนทนาธรรม
มีโทนตัวเดียวเลยที่แบบอาการหนักอ่ะ
ในทุกครั้งจะทรงซักถามถึงข้อสงสัยต่างๆ
น่าจะแม่ว่าเราต้องพาไปหาหมอแล้วแหละ
ด้วยความสนพระทัย
แล้วลูกแมวตัวเท่านี้เอง
นอกจากนี้ยังโปรดที่จะเสด็จไปทัศนศึกษาหน่วยงานวิถีชีวิต
คือมันเลี่ยงไม่ได้นะคะเพราะเขาอยู่ด้วยกันน่ะมันกินนมอยู่ด้วยกัน
และความเป็นอยู่ของราษฎรในแต่ละภูมิภาค
แม่มันก็เลียแต่งตัวให้ พอเป็นสักตัวมันก็เป็นหมด
ดังเช่น การเสด็จไปทัศนศึกษาที่จังหวัดอุบลราชธานีในช่วงเทศกาลปีใหม่
แต่ดีว่าตัวอื่นเขาไม่ได้เป็นมากไงเขาก็หายแล้วเพราะเขาหยอดยาติดติดกัน
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทรงฝึกปฏิบัติธรรมกรรมฐานสวดมนต์และทรงสมาธิ
อันนี้ เป็นสักขนาดนี้เลย เป็นแบบน้องกะเพราเลยอะ
ณ วัดป่า
ตอนที่น้องกะเพราเป็นใหม่ๆ
ได้ทอดพระเนตรถึงความลำบากของพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบภายในวัดป่า
พี่ขุนนะพี่ขุนนะ
ซึ่งไม่มีไฟฟ้าใช้
ไวมากนะเรื่องเจ็บตาเนี่ยแป๊บเดียวอะ
เส้นทางคมนาคมยากลำบาก ด้วยทรงเลื่อมใสศรัทธาจึงได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์
เอ็นดูมากเลย แม้ว่าพรุ่งนี้จะพาไปหาหมอ
ในการติดตั้งระบบไฟฟ้า
เนาะ
และปรับปรุงถนนทางเข้าวัด
สงสารน้องนะจี๊ดเนาะ
รวมถึงทรงพระทัยเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวนา
โทนเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายมากไม่ขี้ร้องเลย น่าเอ็นดูนี่
โดยมีพระสหายจากสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเข้าร่วมศึกษาด้วย
<laughs> ลูกโทนนั้น นี่
ทำให้ทรงเข้าพระทัยในวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎร
พอเห็นเจ้าโทนเป็นปุ๊บนึกถึงน้องกะเพราตอนนั้นอะตอนที่เจ็บตาใหม่ๆนั้น
และทรงตั้งพระทัยที่จะส่งเสริมและพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดีขึ้น
นะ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  ทำไมเรา
การเสด็จวัดอันงดงาม และด้วยน้ำพระทัยที่มุ่งมั่นในการปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎร
อ่ะทำไมล่ะทำไมล่ะ หืม ไม่ล่ะ อืมเอาอะไรล่ะ
สะท้อนถึงพระปณิธาน
เดี๋ยวแม่จะเอาน้องไปให้
สืบสานรักษาและต่อยอด
กินนมนะ เดี๋ยวก่อน เออแม่เอาน้องไปกินนมก่อน ให้น้องกินนมก่อน
ของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ